สวัสดีค่ะ พบกับแนทนะคะ จากร้าน Siam TPL นะคะ วันนี้แนทมาทดสอบยาง Nitto ค่ะ เป็น Day 2 ของที่ทางบริษัทตอสยามจัดด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบยางในสไตล์ออฟโรดค่ะ ชื่อรุ่นว่า Ridge Grapper ของตัว Nitto นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางมีผ้าใบถึง 10 ชั้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองติดตามชมค่ะว่ายางตัวนี้จะดียังไงเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ติดตามชมค่ะ
ยาง Nitto Ridge Grapper ยาง hybrid terrain tyre สำหรับสายลุย เป็นลูกผสมระหว่างยาง mud terrain และ all terrain ดุดันไม่เกรงใจใคร เพราะไม่รู้จะเกรงใจทำไมมีแต่คนรัก ยางตัวนี้หล่อลงตัวหล่อลงตัวทุกมิติขนาดนี้ ไม่ว่ามองมุมไหนก็ตกหลุมรัก ยางตัวนี้มีการจัดเรียงตัวดอกยางได้ในขนาดที่แตกต่างกันทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด วิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุย โครงสร้างของบาร์ยางออกแบบให้มีแรงกุยบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น Capping and Point ลดการสึกหรอที่ผิดปกติ มี Stone Ejection ป้องกันหินกัดกร่อนยาง และตัวหน้ายางเป็น Reinforced Block Foundation เพิ่มความแข็งแรงของหน้ายาง มีความแน่น มีความ firm ลดการบิดตัวของดอกยาง สายลุยต้องชอบมากแน่ ๆ แล้วยังมี Step Block Edge ที่เพิ่มแรงกุยสำหรับหน้ายางเข้าไปอีก
ค่ะ ตอนนี้เราจะได้ทดสอบตัวยาง Nitto แล้วนะคะ Ridge Grapper ตอนนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ
ของคุณพี่เป็น B2 นะครับ Siam TPL Maxshop นะครับ ขอบคุณครับ
เรากำลังจะไปทดสอบตัวยาง Nitto Ridge Grapper กันนะคะ วันนี้ได้รถเป็น Isuzu นะคะ ไปทดสอบบนทางเรียบ
ทางดำครับผมทางเรียบครับ
เมื่อตอนทดสอบบนเส้นทางถนนดำนะคะ ก็ทำให้ทราบเลยค่ะว่าตัวหน้ายางมีความนุ่มค่ะ แต่แฝงไปด้วยความ firm โครงสร้างยางที่แข็งแรงของยางตัวนี้เลยค่ะ
มาแล้วเมื่อกี้ทดสอบทางดำไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นทางออฟโรดแล้วจริงๆ ตรงนี้ใช้ความเร็วสำหรับที่เท่าไหร่คะ
พอสมควรที่ไปได้เลยครับ
เหรอคะ
<laughs> ครับ เพราะมันโยนซ้ายโยนขวาเงี้ยมันขับเร็วไม่ได้ครับพอดีรถมันไม่ได้ทำโช้คมา
โอ้น่าจะขับลุยที่สุดเท่าที่เคยมาละ อันนี้ ขึ้นตรงนี้ค่ะ
ดีที่มันไม่ลื่นครับ
ค่ะ
ถ้าลื่นจะยากกว่านี้ แต่มันก็เห็นผล ประสิทธิภาพของยางได้ดีขึ้น
ก็มาดิค่ะแบบนี้
บริเวณบ่ายางนะคะ มีการออกแบบให้มีแรงกุยบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น Carbon and Point ลดการสึกหรอที่ผิดปกติ มี Stone Ejection ป้องกันการกัดกร่อนร่องดอกยางของหิน ตัวหน้ายางนะคะ เป็นแบบ Reinforced Block Foundation เพิ่มความแข็งแรงของหน้ายาง มีความแน่น มีความ firm ลดการบิดตัวของดอกยาง สายลุยต้องชอบมากแน่ๆ เพราะมันจะทำให้รู้สึก firm มากขึ้น แล้วมันก็รู้สึกมั่นใจ และตัวนี้นะคะก็ยังมี Step Block Edge เพื่อเพิ่มแรงกุยสำหรับหน้ายางเข้าไปอีกมั่นใจกันสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนบริเวณร่องบ่ายางออกแบบให้มีขนาดแตกต่างกัน เพื่อเพิ่มแรงกุยให้ลุยได้กว่าเดิม ตัวนี้นะคะในไซส์ 285 70 17 จะมีดัชนีรองรับน้ำหนักนะคะได้ถึง 1,450 กิโลกรัมต่อเส้น หรือในรถ 1 คันนะคะ จะบรรทุกได้ประมาณ 6 ตันเลย ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักได้มากกว่ายาง BF All Terrain นะคะ แล้วก็ใช้ความเร็วได้สูงสุดถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนกับยางโตโย Open Country RT กับ Cooper RT เลยนะคะ แต่ว่าเราขับรถสไตล์นี้ก็ไม่ควรที่จะใช้ความเร็วสูงมากขนาดนั้นอยู่แล้ว ยังไงก็ขอให้ขับขี่กันอย่างระมัดระวังและปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้มีการทดสอบตัวยาง Nitto กันไปแล้วนะคะ ได้ลองบนถนนดำนะคะแล้วก็เข้าไปในแบบเข้าป่าเขาพาเราเข้าป่ากันเลยนะคะ ไปทดสอบตัวยางนะคะ ในสภาพแบบว่าออฟโรดจริงๆนะคะ เราจะบอกว่าตัว Nitto นะคะ ตัว Grit Grapper นะคะ และ Toyo Comfort 2S นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผลิตญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นแท้ 100% กันไปเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็แอบดูตัว Toyo Proxes Comfort ที่เขาทดสอบกันอยู่นะ เห็นแล้วแบบอยากจะลงสนามอีกสักรอบเดี๋ยววันนี้เราไปลองอีกสักรอบดีกว่าเดี๋ยวลองขอเขาทดสอบดูนะคะ นี่ Nitto มา Nitto มา Nitto คันนี้ ค่ะแล้วตัว Nitto นะคะ Ridge Grapper ตัวเนี้ยเขาไม่ใช่ยางที่แบบว่าเป็นโมใหม่นะเขามีมานานประมาณ 4-5 ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าเขาได้รับความนิยมอยู่ในอเมริกา เขาผลิตอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคืออย่างที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ได้รับความนิยมในการใช้รถสไตล์ออฟโรดมากขึ้นนะคะ ก็เลยมีฐานการผลิตมาที่ญี่ปุ่นด้วย ประเทศไทยก็เลยได้รับอานิสงส์ค่ะในการที่จะได้ใช้ตัวยางนี้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ค่าขนส่งจากแต่ก่อนถ้าเกิดอเมริกาก็อาจจะมีค่า cost ในการขนส่งนำเข้านะคะ สูงกว่าแต่พอเขาย้ายมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีค่า cost อย่างเงี้ยต่ำลงทำให้เราอ่ะได้ใช้ตัวยางดีมีคุณภาพด้วยนะคะ ยาง Nitto นะคะ Ridge Grapper นะคะ คันนี้อยู่ใน Ford นะคะ จะใช้ยางอยู่ในไซส์ 285/70 17 แล้วก็นี่ผ้าใบ 10 ชั้นนะคะ ตัวนี้ผ้าใบ 10 ชั้นนะคะ แก้มยางแข็งแรงนะคะ โครงสร้างแข็งแรงมากเลยนะคะ ซูมกันชัดๆนะคะ 285 70 17 นะคะ ผ้าใบตัวนี้ 10 ชั้นเลยนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลย แล้วก็นี่นะคะ Made in Japan Made in Japan แท้ 100%ผ้าใบ 10 ชั้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็แก้มยางเขานะคะ หล่อหล่อหล่อแบบนี้เลยนะ ค่ะ ลืมปิดคลิปกันอีกแล้วอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ยังไงก็ขอฝากร้านแนทเอาไว้หน่อยนะคะ ร้านของแนทนะคะ ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วบางใหญ่นนทบุรีค่ะ ที่ร้านแนทนะคะทำล้อยางเบรกโช้คช่วงล่างนะคะ รับจัดทรงด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอปิดท้ายคลิปกับบรรยากาศดีๆ จากทอสคานาที่พักของเรานะคะ สวยๆนะคะ นี่เลย วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย